ยันนาคแดงล้าง ถ้ามีล้างก็นาคแดง เห็นแล้วบอกแม่น้ำสองสีนั่น
เห็นละ
<laughs>
เห็นละ
แม่น้ำสองสี
เขามี คือไม่เอาลายสีก็นั้น ยึดมีได้
ไม่มีได้
อ๋อ
ไปยุเอ็ดห่างเอ็ดห่างเอ็ดอันนี้แล้วยัง เอ็ดหลังเขาจะขยิบมาหอดปีละ ต้มพอดีเสานี้มิดพอดีเลย พอดีแข็ง
มางมหาเครื่องมือขนาดบ่
ไว้มางมเนี่ย น้ำเบ้งโป้ย เป็นพวกมีดสัง ที่ไหนได้โอ้เขาขึ้นไปแล้วเก็บเพิ่มจะเจอ แข็งเป็นแข็งแบบนี้นะ น้ำโอบนะนี่นะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความแข็ง ปูนยิ่งถูกน้ำยิ่งแข็ง ก็แต่มันแห้งก่อนเด้ ถ้ามันแห้งแล้วลงไปแข็งอยู่แต่น้ำมันมีกระดอแล้ว
มันลงไว้อยู่เนาะน้ำก็
ลงไว
เห็นฝนมีตก มันแรงตกอยู่บ่
มันลงไปแล้ว50 เซน ร้อยน้ำนี่ก็จนลงไปกับปุ้ยแล้วบ้านปุ้งเลย น้ำพาไป ไปสบายเลย ส่วนบ้านปลาเมฆนี่โจรชั่วอันโลด บุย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  ใครโยกกอันนี้มันกั้งเว้น มันมีเป็นอันตราย กกมาเจอนี่มันกั้นเว้น ถ้าได้ผีเลอมากอะ ได้หอนได้ผีเลอมาก มันก็ กกมาเดอปองเลยมันผ้ารูปพวิทผูเลย ลุยไปเลย ถ้ำนี้ปลอดภัย มีใครอยู่ข้างในไหม
สูงกว่านี้มีได้เนาะ ไม่ปลอมาได้เนี่ยกระปูได้อยู่บ่
โอ้ยอยากเราไปโจ๊กเยอะแล้วกระปูดิ
<laughs> แต่เงียบๆอยู่เฮเบิดแล้ว
น้ำสองสี <laughs> ตลกละ เก็บอุปกรณ์ด้านน้ำมาอีกบานี้รู้ว่า
โอ้ย <laughs> ตกน้ำจอยวะ
เจ๊จริงๆ โขมันน้อยอย่างเงี้ยเขาจุ๋ยอ่ะ
โอ้
โขมันน้อย
ไม้หักเลยโอ้ย
หักเครื่องเลยนะ
ตกจูมเลยเนาะ
เอ้าลืมโทรจับโอ้มันเป็นไรไม่ติด ก็แม่งเกิดเสีย